สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลาะป่าเลาะดงพี่น้องเอ้ยมาขุดจิโร่มาเก็บหัวกอย
สบายดีจ้า
เห็นหยังก็เอาให้เบิดพี่น้อง ป๊าดหัวกอยหลายขนาดพี่น้อง
ปกติต้องเอากระสอบได้มาใส่เนาะ
เออแต่เอากระสอบแต่พอเขาไปผ่ามันก็ไม่ได้ไปได้
เอ้ยพี่น้องหัวกอย
อยากได้จะสีเหลือง
ให้เต็มกระตาเลยพี่น้อง พี่น้อง เรียกหัวมันพร้อม มันเหลี่ยมบ่
อืมอืม
โดยพี่น้องมันเหลี่ยม พี่น้อง เจพลาเพิ่นก็มาขุดหัวกอย
สบายดีพี่น้องสบายดีบริกับพาครอบครัวมาเลาะป่าเลาะดงจ้ามากันเบิดครอบครัวแล้วจ้าวิภรอยู่เฮือนเลย
แมน น้องตีน้องตาก็มาพี่น้อง
น้องตีน้องต้าก็มาจ้ะ พาบ่าวจอนนี่มาเลาะป่าพี่น้องเออเห็นยังก็อยากได้คุดเอาเบิดมันเมินบ่ได้ยัง หัวกอกหัวก่อยจ้ะพี่น้องมาเดินมาเลาะป่ารับกันจ้ามาขุดกอยไปเห็ด ใครดอกจอนนี่เห็ดเป็ด
ต้องแช่น้ำไว้
บ่เห็ดบ่ได้เป็ด <laughs> ครับเพื่อลงมา บอเทไว้เสียเฮือมันเลาะเอาก็ได้เทไว้แต่ฝั่งของนะ
เอาเอาลงไปเทไว้ไหม
อืมพี่น้องกำลังขุดกอยอยู่จ้ะ
ค่อยสิคูด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแตนตอด
<laughs> มันบ่ได้พ่อนะกระตาเดียวเราไปเห็ดแต่ต้องเห็ดหลายๆ
ข้าวโพดมันเท
ในน้อยเดียวนะแบบมันหยุบนะ เห็ดเดี๋ยวลูก
ว่าตอนกี่เหตุโคตรยาก
บายป่าลุง สบายไหม ไอ้ป้าลุง ถ่ายมือด้วย
ลูกชายข่อยกินยังละอิ่มแล้วบ่
ไม่เสียงแม่
พ่อหัวอยู่หัวใหญ่อยู่
เขาก็ให้พูดอย่างนี้
ตอนจอนนี่กำลังขุดหัวกอยอยู่พี่น้อง
พี่น้อง
นี่ละจ้าหัวกอย
นี่นี่
มีหลายหัวเลยพี่น้องที่มันติดกันจะลิลิเอานะเอาเบิด
แมนรีเอาเด้อรีเอาข้างขาเอา
แล้วคูดแถวนี้มันอันขี้ดินแห้งคูดยาก
แม่โคตรยากถึงแห่
พูดไปคูดทางพูด
ไปไปขุดเอาไว้มันง่ายอันนี้ปะไว้ขึ้น
นี่จ้าพี่น้อง
พี่มันไม่ทำงานอยากเอาจนแน่ มันหัวได้ น่าเกิน อันตาย ไปไป ไม่เนาะ แม่ก็ยังได้อยู่ เก่งเว้ย พวกนี้
อยู่ห่วยพวกมันจังหัวขี้ดินบ่แน่นหัวใหญ่อะไรนะ
เนาะแถวนาเฮานะ
มีหลายไหมเนาะ
แต่กระเทยได้บ้านลงนี่ก็ขุดจนนี่แหล้ว เบิ่งบัดจะนี่ขุดหัว
เฮ้ยแม่ได้ได้
กอยพี่น้อง
ขาเงาไหมบ่
บ่ หากใหญ่เป็นตะหัวใหญ่
เอาไว้แม่
บ่แม่น จุดหักอยู่พี่ หดบอลหนึ่ง
ก็ตามเครือมันลงตี
มันหลังโทนเนาะ โต๊ะจะพองเด้อ
เป็นตาหัวใหญ่เลย
นี่
โอ้ย คนใกล้โพดหัวใหญ่ตับได้แล้ว
ขุดรอบๆไหม พี่น้องเห็นหน้าขาวๆใสๆนี่ก็เข้าป่าเก่งนะจ๊ะ หาอยู่หากินให้อยู่เห็ดกินเก่งนะจ๊ะ
เป็นทุกอย่างเลย
ทำคนเนี่ยเขาดู
โสดโปรดจีบนะจ๊ะ
โอ้ยมีไผจีบพ่ออยู่บ่
จักแล้ ผู้ใดอยากจีบก็ทักมาในเฟซเองเลยนะจ้าจอนนี่หอมทุ่มจ้า C H O N N Y จ้า H
โอ้ยหัวใหญ่
พ่อ
H O M T
แต่มีคน
H U M จ้าพี่น้องจ้า Facebook ของบ่าวจอนนี่
ไปได้นานเลย
โสดบ่โสดก็ถามเพิ่นเอาเองนะจ้า
ขับหัวมันค่ะ
ตัวหัวใหญ่เนาะ
เอิ้นทองมาเอาเอากระตามาเอานี่
ตัวหัวใหญ่แล้วโอ้ย เสียงอัดงัดปุกปุกปุกพี่น้อง ตัวงามๆนี่จ้าพี่น้อง ซูมพี่น้องเบิ่งอีกไข่อุ้ยสีเหลืองเนาะ
อืมสีเหลือง
สีเหลืองงามงาม
โอ้ยหัวนี่หัวใหญ่ กดเอาก่อน บ้าหัวบักใหญ่หนึ่ง
สมกระเหงามันใหญ่แหละสมกระหากเครือมันสูงแหละ คองลิเอา
น่าจะสั่งไว้คือเก้าหัวน้อยเลย
เอาแม่กระตาให้แล้ว
ป้าหัวใหญ่เลย
แม่กระตา
แล้วก็ตา
อ่าแล้ว
มันถมบ่อยู่ก้นกระตาซับไปหันนี่
อืม
เสียงฟัดฟัดอยู่คือซับนี่แหละ
ตัวอย่างเสียบหัก
เสียงเสียงจนได้ดีโอ้ยหัวใหญ่อย่างนี้หัวดีนะ ตับฝานม่วนอยู่ดอกหัวใหญ่
อืม
ฝานแล้วก็จะไปแช่น้ำนะพี่น้อง สามมื้อบ่
เอาสิ
อืม
บอกใส่เกลือนำบ่
ตีนได้อยู่
เก็บใส่ไหมลูก
ใช่จ้ะ เจ้าจะซื้อกันแล้ว
ป้า หัวใหญ่
บอก
ทุบป้าทุบเครดิตเนาะ
เขาไปถ่ายมือถือถ่ายมือเก็บใส่ พวกว่าให้
เอองามเนาะ หัวใหญ่ดดงาม
เขาซับโกยเลยแม่
นักเลยนะคือพามาปอก
โอ้กูบอกมา
อืมหัวใหญ่
ปอกหากมันออกป้าพี่ดอกหัวใหญ่ อันนั้นตกเขาก็หักเอาเนาะ เอาไว้แต่หางมัน
นี่ก็ฮักเอาบ่ตัวหัวน้อยอยู่
แม่นหักเอารถ
ตัวเขาคุดนะเขาคุดบอเบิร์ตนะมึงว่า ถ้าเขาเบิร์ตเนี่ยโกยเนี่ย เขาคุดบอเบิร์ต
เป็นมันอ่อนก็ไม่นะเขาเรา
นะครับเขาเห็น
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพากันมาขุดก่อยจ้า
น้องตี้ก็ได้เลยพี่น้องน้องตี้ก็ได้แล้วคือกัน
แม่เจ้าไหน
หัวแบบนี้เดี๋ยวมากนะ เพราะว่าเครือใหญ่นะมันบ่อยากมากเลย
มันหัวน้อยนะ
หัวน้อยนะมันมาก
หัวน้อยมีหลายหัว เออเอาเจ๊พอลล่าสู้ๆ
บ่ใหญ่เนาะพี่น้องนะสีเหลืองเป็นตาแซ่บนะพี่น้องเวลาเห็ดแต่สีเหลืองแซ่บกว่าสีขาว
อืม
สีเหลืองนะข้าวข้าวเหนียวสีขาวข้าวเจ้าเนาะแต่เห็ดกับบ่าวจอนนี่จะได้เป็นผู้เห็ดเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเห็ดเป็น
เจ๊สู้
นางบอกเคยเห็ดโอ้ยสีเหลืองงามๆ เนาะ
งามแฮง
กอยสีเหลืองกับสีขาวพี่น้องพอได้ฮู้วิธีเห็ดกระบอกได้เด้อจ้าเพื่อเป็นความรู้จ้ะพี่น้องจ้า
พี่น้องจ๋าสองสาวมันคุดแข่งกันเบิ่งก็จะได้หลายกว่ากัน
พี่น้องมาขุดหัวกอยแข่งกันเด้อจ้า กอยสีเหลืองนี่ ดีใจมันสีเหลืองแค่นี้เลยพากันขุด
เจ๊พอลล่าเพิ่นมักสีเหลืองพี่น้องสีขาวเพิ่นบ่มัก
ลูกชายจะกระหมักสีเหลืองได้ ลูกชายจะกระหมักสีเหลืองได้
สีทาเฮือนยังไงเอาสีเหลือง
น้องตา จะให้ทาเฮือนสีเหลืองนะจ้าลูกชายก่อนนะ
เอาสีสดใสทาที่ห้องนอนบ่
จะทาสีเหลืองแม่ของหมักสีเหลืองได้แม่คือบ่ซื้อสีเหลืองมามันเครียดอยู่ซื้อสีมาทาฝ้าสีไอ้ สีไอ้ควันบุหรี่มาทาฝ้าจริงๆไม่ได้ทาเฮือนดอกให้เพิ่นให้เพิ่นบ่ได้สีเหลืองเพิ่นสิทาเฮือนสีเหลือง
อืม
ลูกชายหล่าหมักสีเหลืองจ้าน้องตา
น้องตาไปนำพ่อเพิ่นละบ่นี่
เออ
ไปก่อนแล้วพี่น้องน้องตาน้องตี้
สีเหลือง
หัวก่อย หลายกระดอ
สีเหลืองนะแถวเนี้ยมีแต่ป่าสีเหลือง โซนฝั่งนั้นมีแต่สีขาว
น้องตาเอิ้นเรามาเด้อว่าซะ
เมื่อเด้อเมื่อป้าเด้อ
<laughs>
สิเมื่อปะแล้วบ่
ตา สิเมื่อแล้วบ่
พี่น้องนี่ได้อีกแล้ว
หมาหอนผีมา หมาหอนน่ะแปลว่าผีมาติล่ะ
ปะ แม่นบ่
กลางเว้นก็สิมาบ่
พ่อแม่ ข้ามผู้เล่มจึงมา
ไปพี่น้องน้องตาน้องตี้
กูบ่เคยกูบ่เคยเห็นกูบ่เคยเห็นผียังมาตอนตอนเว้นเลย
เอาลูกเอาไปใส่กระตา
ครับกูบ่เคยเห็นผียังมากลางเว้นเลย
<laughs>
หัวน้อย
จุดธูปพี่น้องไล่ยุงยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
ยูทูบสองห้าเนี่ย
หัวน้อยจังหลาย
อย่าไปตีมันตีอะไรมันกระดับใช่ปะ
<laughs>
เอาดอกหัวน้อยปวด
มาวันนี้ก็คุ้มคุ้มได้พี่น้องได้ทั้งจิรอ
เอาอีก
ได้ทั้งหัวกอยทั้งหัวมันพี่น้อง
เอาสิรอเบิ่ง
นั่น
นะได้หลายบอจิรอนะ
พอป่น
นะพี่น้อง
เนาะสิรอก็ได้พอป่น มันบ่ค่อยเห็นควายว่ามันแห้งแล้งมาหลายมื้อแหละมันบ่อ้นสิรอมันบ่อ้น
ฝนบ่ตกเบิ่งเบิ่งโอ้ยสิออกแล้วสิออกแล้ว
ว้า
เออออกแล้วออกแล้ว
ว้าไปนะ
เอาไว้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  จิรอก็ออกแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ นะพี่น้อง
พอได้แต่ป่น
พอปนอยู่
จ้ะแต่เขาก็ได้กอยได้มันเมื่อจะพี่น้อง
แมน
เสียกอยไปทดลองเห็ดเบิ่ง
ค่ะ
ปัจจุบัน
ก้อย
งามบ่
คือดกดีแท้งามเนาะ
สีขาวแล้วบ่ค่อยอยากได้
คล้ายๆคือหัวมันเลยเนาะ
มันเป็นปุ่มอยู่เนาะมันเป็นหัวนะมันเป็นหัวเดียว
นะ แมน
เอาสองหัว
หลายกระดอพี่น้องเอ้ย เอาสองหัวพ่อพี่น้องอีกที่เหลือกับสิฟังไว้คือก้าวให้ขึ้นต่อไป พี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละคนเอาไปพี่น้องเอ้ยเธอหน้ากันได้กินอีกกสิบดับพี่น้องคันเอาไปเบิดกสิดับ เอาใส่กระต้าไว้น้องต้า
เฮ้ยลูกวะ
ขุดยั้งนั่น
จ้า
ใส่กระต้าไว้
ไม่ ตี
เออมันละอันนี้ลูกแช่ไปก่อนเสียมนะ เอาเอาไปใส่ไปเอานะ
เบิ่งเสียมใหญ่ก่อนคนละพี่น้องเอ้ย
เออ ต้องใช้ลูกที่
ให้น้องต้าเปิดให้ปลาลุงมูดูได้หลายบ่
ไรเตอร์
ฮะน้องตี้เปิดมึงดู พี่น้องสองตะกร้าเลยเป็นโลไว้เลยเฮือนหนึ่งพี่น้อง ได้หลายปะคัก มาเบิ่งเจพลากับน้องเอ้าเจพลากับเฮีย เบสยังเอางมอยู่คือบนหกแท้ ฮะ พี่น้องไป
หาฉันเจออยู่ติดฉันล่องหนอยู่
ไปจอบเบิ่งไปจอบเบิ่งเจพลากันพี่น้อง
ฉันกำลังล่องหนยังมาหาฉันเจออยู่ติ กำลังล่องหนอยู่
โอ้ได้อยู่บ่
ว้ายสีเหลืองของโปรดพี่น้องนั่งหมักสีเหลือง
อ่ะ แต่อีกแล้วพี่น้อง
แค่นี้มันอันนี้มันจะหัวสีเหลืองนะ
มีแต่ป้าก่อยเนาะ
ขอคุณนะแม่
ก่อยหลายกระดอพี่น้องแถวนี้นะ
แมนบ่อึด
เอาคุณหน่อยกว่า
เอาเขาก็จะเอาเบิร์ดต่อพี่น้องเอ้ยก็จะห่มไว้คือเก่าหั่นล่ะ
เราเอาแค่ส่วนหนึ่งมันหากมันกระหัวหน่อยมันกระทบไปกัน
ตากับคุดแล้ว
นี่เก่งแท้ป้าลูกตายข่อย ใส่หัวใหญ่ไปละ
หัวใหญ่บ่
เด็ดขึ้นมา
ลูกกับเกียด จูดเสียลูกชายคนเลยเด้ลูกอะ
เด็ดขึ้นมา
พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเป็นการเป็นงานขึ้นมาทันที ใส่ ป้าเคยหัวใหญ่แท้
แม่ ตับเตย
พี่น้องเอ้ยรู้สึกเป็นการเป็นงานขึ้นมาทันทีเลยน้องต้า
เครือมันเลย
อืม
เครือมัน
ใส่น้องต้าอืม ไหนบักล่า เอาบักล่าคนแรกไปใส่กระต้าไว้
เอาเอาเราไปใส่กระต่ายเด้อ
ล่า ล่า <laughs> พี่น้องเอ้ยคนขุด
พูดไม่ก่อนเอา
เบิ้งเบิ้งเบิ้งใกล้ๆ
อยากให้ เปียฉันมาไปกูเหมือนกัน
พูดพูดให้มันได้เด้อ อาจ้อยจิโร่เนี่ย
ทำไมที่จะใช่อะไรเขาจะพูด
อ่า
<laughs> คุณคุณ
นั่นทักหัวมันแหละ พูดมาเป็น
เป็นการเป็นงานขึ้นมาทันทีเลยพี่น้องเอ้ย
บ้างแล้วกูพูด
เอาได้หัวใหญ่ๆน้องต้า
ไม่ห่วย
คน มึงสองไอ้น้องคนสามัคคีกันขนาดพี่น้อง ซับกันเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งเจพลาเบิ่งพี่น้องเอ้ยหลายบ่ เจพลาพอแล้วบ่
พอแล้ว กระตาที่สองเลยเดี๋ยวนี้
แม่นหลายเติบพี่น้องกระตาที่สองแล้ว
หัวงามๆแต่หัวงามๆ
เบิ่งพี่น้องมีแต่หัวงามๆ
พอดีเลยเนาะพอดีครับปอกปอกเขาก็ฟาดฟาดฟาดแล้วมันเป็นว่ามันหัวบ่ใหญ่เลยแต่ว่ามันนิ่มบ่จัก
แม่น
เดี๋ยวเกษตรเฮเบิงนะพี่น้องใส่บัตรจอนนี่เฮ็ดเฮเบิงนะจ้า
ยินบ่
สีเหลืองงาม
พี่น้องเพิ่นว่าให้ค่อยเฮ็ดอันก่อนหมู่เขาเป็นผู้เฮ็ดเพิ่นก็ต้องเป็นคนกินก่อนหมู่เพิ่นซั่น
เออ
อย่าเพิ่นว่าย้านเบื่อค่อยเฮ็ดนะ
ก้อนหมูกินก้อนหมู
ต้องทดลองก่อนหมู่ว่าซั่น
ไอ้ยังมากูกูกู
บักล่าคนไปเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะฮะ
ไปให้มา
เพิ่นไปหาน้องหมาน้อยลิ้น
หมาบอก
พี่น้องเอ้ยเพิ่นแพงหมาน้อยเพิ่น
ให้
มีหยังก็ไปให้แต่หมาน้อย
ซื้อยังมาหน่อยอะล่ะซื้อยังบอกพี่น้องเด้อมาหน่อยซื้อยัง
ชื่อว่าอีทะเลอีอีโกโก้
คือหลายซื่อแท้
จะอีโกโก้จะอีอีนุย
อีนุยหรืออีโกโก้ฮะ
เอิ้นอีนุยอีนุย
อีโกโก้พ่ออีแม่ตั้งนั้นอีโกโก้พ่อไม่อีโกโก้ได้ให้มา
ไปให้หมาบ่
มาคือมันนะเขาบ่เอาเสียเนาะ
เออ
เพื่อมันตู้เห็น
เรือคือ
ตอนนี้ก็นั่งท่าเหือพี่น้อง
เรือมารับจ้ะพี่ดอก
แม่
ก่อนก็ได้เต็มกระตกกระตาบายบายสนุกพอเดลาจ้ะ
ให้เขาได้ลาได้
พี่ดอกกระจายขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เด้อจ้า
ฟ้าไปซ้าย
ฝากเป็นกำลังใจบ่าวจอนนี่แล้วจะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามบ่าวจอนนี่แล้วก็เจพลาครับก็ติดถ่ายคลิปสลับกันไปสลับกันมาแหละพี่น้องคลิปนั่งหากินคลิปบ่าวจอนนี่ก็เห็ดกินแต่บ่าวจอนนี่เห็ดกินเก่งพี่น้องก็ได้ก็ขอฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจเป็นกำลังใจของครอบครัวสุขสันต์หรรษานะจ้าบ่าวจอนนี่ก็คือเปรียบเสมือนครอบครัวเราแหละพี่น้องหัวมันอยู่น้ำเฮาเลยครอบครัวก็มีซับนี่แหละจ้ามีลูกมีละมีลูกสองคนจ้านี่ลูกชายหลากับลูกสาวหลาแล้วก็น้องสะใภ้น้องทรายจ้านี่ครับน้องทรายไปเอาเรืออยู่จ้าพี่น้องแต่ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าสบายดีจ้า
แม่นพี่น้อง
ไปป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไหมล่ะ
สวัสดีไว้
ไปป่าลุง
โดยอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวจูเนียร์เด้อพี่น้อง ติดตามบักล่านะครับ ให้กำลังใจบักล่าแน่ให้บักล่าผ่านเกณฑ์ไวๆเลยพี่น้อง
หัวใหญ่ก็ล่ะ